สิลูกพี่
อื้อหือ
เฮ้ยฟังด้วย
หวานแหววเลย
อะไรเนี่ย รูปเชี่ย
หวานแหววเลย
ใครก็ fan art ว่ะใช่ปะ
อืม
ใครวาดวะไอ้เหี้ยไอ้แก๊ปวาดไปเนี่ย
อาจจะใช่ สวยดี
ใช่ป่ะเพื่อน
อืม
ตอนนี้มังกรพญายมปะวะ
อืม ก็สวัสดีมิตรทุกคนด้วยนะครับอยู่กับ
ฮะ
Mr. fastball เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น HoN นะครับ ก็ไม่กินเล่นไมครับก็ เปลี่ยนใจเร็วจริงๆครับ
ปาเว้นไหมครับตอบวะ
เอาใหม่ อ่ะมันไลฟ์สดแล้วนี่หว่า ไม่รู้ ไปไหนอีท่าไหนมาเล่น HoN ได้นะฮะ ก็แปลกมากนะ
ไปฟังมีคนดูชอบมึงด้วย
ใครดูอ่ะกูเองแน่นอน
กูมึง
นั่งตอบแชทอยู่นะ <laughs> นั่งตอบแชทอยู่นะ เอ้า คนจะเริ่มได้ไหมเนี่ย แบนอาริโว
เฮ้ยแบนฟอริโอเปล่า
แบนฟอเรนติโน
มาเล่นกีตาร์ดิเพื่อน
มีอะไรเล่นกีตาร์มึงว่ามาเลย
ท่าเดียว
อะ
ท่าเดียว
อะไรนะ เฮ้ยมันปรับโมเดลใหม่
เฮ้ย พี่หลุดน้องพี่หลุดพี่มาโคพี่มาโคเอ้ยฟังช่วยก่อนดีกูมีมาโค
กูกดอยู่เพื่อน
โอ้ย
อี
ไม่มา
มันโปร
อีกูมีมาโคโอ้ผิดหวังว่ะ
ไอกอมันเปลี่ยนโมเดลใหม่ บางโตมึงเห็นปะ
ตัวอะไร ตัวอะไรวะ
มึงเห็นไหมน่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีมาโคกูลืมไปโอ้
เนี่ยมันเปลี่ยนโมเดลใหม่ มึงเห็นไหมน่ะอ่ะตัวเนี้ยอ่ะ มึงเห็นไหมโมเดลใหม่
ตัวอะไรวะ อ๋อ
มันคือตัวอะไรวะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไปเล่นเลบอนอไปเล่นเลบอนอไปเล่นเลบอนอ
หรือว่าเนาะ
อ้าวหัวปามกูโนน
โอ้ยากจนจังครับไม่มี skin นะครับท่านผู้ชม
มาดอก
ออกเลยเหรอ
เย็น
ออกเลยเหรอ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
บอกเลย บาสเคยเล่นในโมดยังกี่บาท เก่งเหี้ย เอาคุยอะไรเวน แก่ที่แก่กับเงือก
เปิดไมค์ไงวะ
ทีครับทีครับที่แก่
พี
จะลงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เปิดไมค์ไงวะ
กดที
วี
เออกดเหี้ยกดไปเลยกูสดแล้ว
กดอะไร B เหรอ กดอะไรวะ
ที
P
เออ
สวัสดีครับเอาไม่ใช่ไม่ได้อ่ะ
หัวอะไรแก่ หัวอะไรแก่ แก
เปิดไงไม่วะอดมันเลยอะ V
ที
T
เออ ไว้แก
เฮ้ยมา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  มา กูตายแล้วเพื่อน เฮ้ยมันด่ามึงอะ ยอมเหรอเพื่อนเกม toxic
แม่งเกลียดพูดนะ
เอาดิเอาไป โอ้โห ยาฮู ยาฮู จบยังเพื่อนเปลี่ยนเกมฮะ
ปาลุย กูปรับกูปลด กูเรียกว่าอะไรกูปรับเสียงลำโพงไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
เกลียดฟังเนี่ย ฟังเพลงดีกว่า
มึงยอมเหรอวะ
เอาดิโอ้ตาผิดหวังว่ะ
ผิดหวังเนี่ยกูตายไป10แล้วน่ะ กลัวเหรอรุ่นพี่ใหญ่ เฮ้ยยูฮู ยูฮูยูยูยูฮูยูยูยูฮู กูตายแล้ว ยังไม่ถึงไหนชีวิตกูก็ตายอีกแล้ว โอ้มันขยันเดินเหมือนกันนั่นน่ะ เฮ้ยเอ๋ไม่มีใครช่วยกูจริงๆเหรอ
ตาย
ไอ้เหี้ย ไม่มีใครเดินมาช่วยกูจริงๆเหรอวะ ผิดหวังอ่ะครับเกินไป
ใครลงมา
เริ่มใหม่นะครับ โอ้โหไม่คิดตีคีบแม่งแล้วตีคีบโคตรยากเลย กูจะตีคีบได้ตัวหนึ่งโง่ผิดหวังว่ะ อดกินจ้า โอ้กูติดพีษเพื่อนกระทืบมัน โอ้โห เบื่อว่ะเฮียต้องมาเล่นเกมนี้จริงๆเหรอวะ
อืม
เกมน่าอยู่ขึ้นเมื่อมีผม
เกมได้มากเลยครับ ใครชวนเล่นไว้
กูบอกแล้วมันแน่จริงเหรอวะ อยากเล่นจริงๆเหรอกูก็ถามเลยหลายรอบแล้วย้ำแล้วด้วย
กูอยากเล่นเสมอ
อยากเล่นก็บ้า ดูดิมึงเห็นอย่างเงี้ยยังอยากเล่นเหรอวะ
ลวกไอ้ยี่ว่าลวก
กูลาออก
เฮ้ยฟ้าเดี๋ยวกูอัปเดต Battlefield ด้วย
ต้องมีอัปเดตด้วยเหรอ
เออมีดิ
อัปเดตอะไร ปิดเซิร์ฟเหรอ
มึงก็อัพดิเดี๋ยวกูอัพก่อน
โย่นี่อย่าชี้หายแล้วอ่ะ
แก่ลงลง
อะไรวะมึงคุยไม่ตันกูเป็นชั่วโมงเลยเพื่อน กูจะต้องออกไอ้นี่จริงเหรอวะ
โอ้ยฟ้าผิดหวังในตัวน้องว่ะโอ้ทำไรเนี่ยวะน้อง
ของไร้สาระ เรื่องว่านอยังเล่นไม่เป็นเลยนี่ ท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เล่นเป็นปีแล้ว
วิ่งอย่างกากไอ้เหี้ย เดี๋ยวมาน้องนี่เดี๋ยวมาน้อง
อะไรอะไร อะไรเพื่อนสั่งใจสั่งมา
เหี้ยปิ่นอย่างกากอะซูมที่อะไรเป็นยาอ่อนควาย
จะออกไปแตะขอบฟ้าแต่เหมือนโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง โอ้ย คิวแรกเว้ย กลับบ้านมา เอาเป็นว่าผมมองไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้เลยเดินกลับบ้านแล้วกัน
สรุปนี้กูเล่นออฟอาร์มดีกว่า
กันเวทไหมเพื่อน โอ้โหแมปมืดไอ้เหี้ย กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่หวานกันไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห ช่วยหน่อยดีตัวดตีด ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยนายฮาว ช่วยหน่อยตัวดตีด มึงเดินเลยเพื่อนกูไม่เอาเพื่อน
กากโอ้โห
มึงเห็นไหมเนี่ยแทงกกระทืบกูแล้วเนี่ยเพื่อนโอ้โหมุมควีนเกินไป
ยิ่งแก่ไม่ตามบอด
กูบอกให้หวานไม่มีใครหวานสักคนเนี่ยโอ้ ต้องกูหวานคนเดียวเลยนะ แล้วเบื่อจริงอะครับ เกมมีหวานแต่ไม่หวานกันก็ไม่เข้าใจอะครับ โอ้ยเกือบโดนแล้วเฮ้ยเฮ้ยล้านไม่ทันด้วยโอ้ ต่อยกูไม่ล่ะโอ้ยก็เกินไป
ว่าจะมีที่ว่าจะมี
<laughs> กลัวเพื่อนมองไม่เห็นไงก็เลยหวานให้ เกมมีหวานก็เสือกไม่หวานกันก็ไม่เข้าใจจริงๆอะ พอเกมไม่มีหวานก็อยากหวานหวานโอ้ผิดหวังอะ
ดูปิดออกของที่อะไรมันจะเล่นซูมที่นี่เนี่ยบ้าเปล่า
อยากเป็นสายซูมว่ะน้อง
ขนาดนี้เล่นสายซูมอีกไอ้เหี้ย
เอาดิโอ้โหเต็มเต็มบอกให้เลยพี่ตายแน่นอนเอาดินน้องจดกัดไปโอ้โห มันชิบหาย
เกิน พอเล่นเพลินนะ
เพลินมากครับ
เชื่อก่อนเล่นไปได้ไงวะไอ้สัส
กู90แล้วเนี่ย คาดว่าน่าจะถึง100เร็วๆนี้ กูนี่ติดลบรัวๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรติดลบรัวๆ สงสัยต้องหวานเพิ่มว่ะ แบบมืด <laughs> แบบมันยังมืดอยู่อ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เขาบอกคือเดนบายไม่ได้คือกูคือเดนบาย
ไม่ซื้อเดดบายเดดบายกันหลูอ่ะไม่ชอบอ่ะ
คือมาสนุกเลยฟาสยืมหน้าไอ้ฟูเล่นเดนบายกันได้ฟาส
หืมไม่เอาไม่อยากเล่นคนแปลกหน้า กูกลัว
เลย โอ้เหี้ย
กลัวผีแขวนเสา
โอ้ผิด มึงก็มีแบบ เป็นอย่างกาก
มีสแม็กดาวน์กูด้วยเพื่อนแต่มันฆ่ากูไม่ตายว่ะ เราต้องออกรองเท้ากันซีซีนะแล้วเกาะสะท้อนไปเลยฮะก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เตือนภัย เตือนภัยอีก โอ้โหไม่ทันกูเปลี่ยนใจแล้วกูไม่กลับไปแล้ว ยอมเฮ้ยเอามาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใครไม่ชวนกลับมาเล่นไว้
ขายของทิ้งดีกว่า เออมันต้องอย่างนี้ดิ เอ้ามันใช้ skill ผ่าน creep ได้เหรอวะไม่รู้เนี่ย ไม่บอกนี่ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
ตัวอะไรวะ
ไอสัตว์เพิ่งเห็นมึงเอารูปกูขึ้นเหรอวะ
เออเพื่อน เล่น HoN ต้องคิดถึงเดี่ยว
<laughs> ถ้าเฮียกรไม่ส่งนี่กูไม่รู้เลยเนี่ย
เออ เออ
กแล้ว
แพ้อีกแล้วอ่ะครับ
โต๊ะมาพี่
การบ้านด้วยนี่ก่อนเฮ้ยตั้งใจเล่นหน่อย เอาดีเอาดีมึงกล้าสู้กับคนที่มีรองเท้าสี่คู่เหรอ
เกิน
สี่ข้าง เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนสีด้วยโหดปะ โอ้โหจะต่อยกูไม่เอามูควีนต่อยผมไม่ลากมูควีน แพ้แล้วกินขนมต่ออีกแล้ว อืม <laughs> รองเท้า10กว่าคู่ เออแต่ก่อนอื่นเพื่อนกูไปไหนแล้วนะ ออกเกมแล้วเหรอ โอ้โห ออกไปแล้วจริงๆนะเนี่ยโอ้โหออกไปแล้วจริงๆด้วย มึงก็เร็วเกิน รองเท้า10กว่าคู่ แต่ก่อนอื่นเพื่อนกูไปไหน เกมแล้วเหรอ